หงทำเท่โยนเช็คเปล่าให้มาดริดใส่ค่าตัวเบนซ์ในครั้งนี้ นายใหญ่ Liverpool หวังจะได้ตัวซาร่ามาเน่ลงบู๊บิ๊กแมตช์ปีใหม่กับทาง chelsea เอฟราโต้ตำนาน Liverpool เลิกวิจารณ์โรนัลโดสักทีได้ไหม โอริกี้คืนร่างเทพโชต้าชวดเฮฉลองวันเกิด 5 ข้อหลัง Liverpool บุกเฉือนชนะวูฟแฮมป์ตันในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสโมสร Liverpool เตรียมจะสร้างความฮือฮาในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2022 ร่วมวงล่าคาริมเบนเซม่ากองหน้าของทาง Real Madrid แล้วก็พร้อมโยนเช็คเปล่าให้ทางประธานฟลอเรนติโนเปเรสใส่ราคาหอกเฟรนช์แมนตามที่คิดว่าเหมาะสมไปเลย ซึ่งการรายงานเอลนาซิอองนาน กาตาโลเนียก็ได้บอกว่าหงแดงนั้นโดนโยงว่าคือหนึ่งในจากหลายค่ายที่อยากจะร่วมงานเพชฌฆาตวัย 33 ปีรายนี้ นั่นเป็นเพราะเบนเซม่าที่เหลือสัญญาในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวอีก 2 ปีนั้นกำลังจะสร้างผลงานดีสุดนะฮะในอาชีพ ลงสนาม 19 นัดทำไปถึง 17 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากทุกรายการในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามหอกลายครามคนนี้อาจโดนบีบให้ย้ายมาออกจากทางลอสบังโกส เนื่องจากสโมสรจะลดค่าใช้จ่าย พร้อมเรียกระดมทุนไปว่าจ้างคิลิยันเอ็มบัปเป้ซึ่งจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์พ้นชายคาปารีสแซงต์แชร์แมงในครั้งนี้ ดังนั้นเบนเซม่าจึงอยากจะหาความท้าทายใหม่ โดยมีแอนฟิลด์เป็นหนึ่งในหมุดหมาย เพราะอยากจะร่วมงานกับทางผู้จัดการทีมเจเกนคอปรวมถึงสัมผัสประสบการณ์เกมฟุตบอลธุรกิจในครั้งนี้ โดยฝั่งยอดทีมแห่งเมอร์ซี่ไซด์ก็ขานรับกระแสอยู่เชื่อมโยงนะฮะ โดยพร้อมเสนอเช็คเปล่าสู่มาดริดเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจมาว่าอยากได้ผู้เล่นคนนี้จริงๆในครั้งนี้จริงๆนะ เจเกนคอปให้สัมภาษณ์มาว่าเขาค่อนข้างจะมั่นใจมาว่า Liverpool จะได้ Mohamed Salah และก็ซาดิโอมาเน่สองผู้เล่นริมเส้นคนสำคัญลงสนามในเกมบิ๊กแมตช์ที่จะพบกับทาง chelsea ในวันที่ 2 มกราคมนี้ทำการรายงานจากทางเดลี่เมล โดย 2 ดาวยิงนะฮะหงแดงจะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในช่วงเดือนมกราคมที่ประเทศแคเมรูน โดยมาเน่จะลงสนามให้กับทางทีมชาติเซเนกัลพบกับทางทีมชาติซิมบับเวในวันที่ 10 มกราคมนี้ จากนั้นจะเป็นซาร่าที่ลงเล่นให้กับทางทีมชาติอียิปต์พบกับทางทีมชาติไนจีเรียวันถัดไปทันที โดยเหตุนี้จะทำให้ Liverpool นั้นไร้2กองหน้าในเกมทางภารกิจที่จะพบกับทางแบรนท์ฟอร์ดและก็คริสตัลพาเลซรวมทั้งอาจจะพลาดในการลงสนามในศึก FA คัพและก็คาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศหากพวกเขาสามารถผ่านเข้ารอบไปได้ อย่างไรก็ตามคล็อปนั้นยังหวังว่าทั้งมาเน่และก็ซาร่านั้นจะยังอยู่กับทีมในวันที่ 2 มกราคมนี้ ซึ่งพวกเขาจะมีศึกใหญ่กับทาง chelsea ที่แซมฟอร์ดบริดจ์ก่อนจะเดินทางไปสมทบกับทีมชาติต่อไป ยังไม่มีการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ผมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ ดังนั้นผมก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน แต่ทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอย่างเดียว และใหญ่ Liverpool ได้กล่าวสั้นๆในครั้งนี้ ปาทริก วีเอฟรานะฮะอดีตกองหลังของทางแมนยูออกโรงตอบโต้เสียงวิจารณ์ของเจมี่คาร์ราเกอร์เกี่ยวกับการย้ายกลับไปยังถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดของคริสเตียโน โรนัลโดหลังจากมีประเด็นกันเมื่อสัปดาห์ก่อนตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวโดยอดีตกองหลัง Liverpool นั้นเปิดศึกน้ำลายกับทางบรอยคีนหลังจบเกมที่ทีมปีศาจแดงเสมอกับทาง chelsea เป็นต่อ1โดยคาร่ามองว่าไมเคิลคาริกไม่ควรจับกองหน้าวัย2ปีนั่งเป็นตัวสำรองเพราะสาเหตุที่แมนยูนั้นเซ็นเขาเข้ามาร่วมทีมเป็นเพราะต้องการคว้าแชมป์ทางภารกิจในขณะที่ทางคีโน่เองก็มองว่าอดีตกองหน้าของมาดริดนั้นจะเข้ามาช่วยพัฒนานักเตะที่มีอยู่ในทีมเพื่อจะก้าวไปเป็นแชมป์ต่อไป อย่างไรก็ตามเอฟรามองว่าโรนัลโดนั้นไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ตนเองอีกแล้วและเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคาร์เกอร์จึงมักโจมตีอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาอยู่ตลอดเวลาและมีการพูดถึงนักเตะคนนี้กันมากมายและผมก็ไม่เข้าใจเลยว่าเพราะอะไรในครั้งนี้ ใครบางคนเจมี่คาร์เกอร์ผมคิดว่าเขาคนนั้นคงผ่านเกมมามากประมาณ775 ครั้งประมาณนั้นส่วนคริสเตียโน่ก็เพิ่งยิงประตูที่801ของตนเองไปแต่คนแบบนี้กลับมาพูดถึงคริสเตียโน่นี่นะ บางทีผมก็คิดว่าใครบางคนไม่ควรจะล้ำเส้นมากจนเกินไปและผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเกลียดอะไรกันแน่บางคนทำตัวเหมือนพอลืมตาขึ้นมาก็ต้องพูดถึงคริสเตียโน่ทันทีเอฟราคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ โดยกันนี้ลุ้นกันหายใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับทางสาวกเดอะค็อปแต่สุดท้ายแล้ว Liverpool ก็ซิว3แต้มใจจากทางวูฟได้ด้วยการกำชัย 1-0 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครั้งนี้ ขณะที่เกมดำเนินการมาถึงทีที่ 94 เทพและก็คิงของถิ่นแอนฟิลด์ก็ผสมประสานงานกันได้อย่างลงตัวเมื่อ King of Egypt Mohamed Salah ตวัดบอลให้กับทางเทพโอริกี้ซัดประตูชัยให้กับทีมในช่วงเวลาที่คับขันได้อีกตามเคยและนี่ก็คือ 5 ประเด็นที่ต้องพูดถึงในเกมระหว่างวูฟกับทาง Liverpool ที่โมรินิวกล่าวในครั้งนี้ โดยการนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันดิว็อกโอริกี้ต้องอยู่ต่อแต่ไม่ได้อยู่อย่างแน่นอนบางที Liverpool อาจทำให้ได้แค่เสมอกับทางวูฟ 0-0 นะฮะหากไม่ได้ประตูโทนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของดาวยิงทีมชาติเบลเยียมพาทีมคว้า 3 แต้มกลับแอนฟิลด์ในครั้งนี้ โดยการนี้เท่าที่ผ่านมานั้นในช่วงเวลาที่เข้าได้เข้าเข็มกองหน้าผิวสีมักจะเป็นที่พึ่งของทีมได้เสมอและสุดท้ายนาทีที่ 94 นะฮะของการทดเวลาทั้งหมด 5 นาทีพลพรรคหมาป่าก็ต้องตาเหลือกเมื่อถูกพิษสงของเทพโอริกี้ลงเล่นงานจนได้เมื่อเขาถูกทางเรดแม็กชีนส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองนัดที่ 100 พอดิบพอดีแล้วมันก็เป็นประตูที่ 10 ในเกมทางภารกิจภายใต้บทบาทตัวสำรองของโอริกี้ซึ่งไม่มีนักเตะคนไหนของทาง Liverpool สร้างผลงานในรายการนี้ได้มากมายเท่านี้มาก่อนเลยนะ แต่ยังไงซะประตูสำคัญที่ทางโมรินิวกราวต้องยกเครดิตให้กับทางซาร่าด้วยเช่นเดียวกันนะฮะในการกระชากบอลขึ้นทางกลับขวาแต่ตบจากเส้นหลังมาให้ทางโอริกี้ตะบันตุงตาข่ายที่เสาแรก ซึ่งก็เป็นอีกหนที่ชี้เห็นแล้วว่าสตาร์แอฟริกันคนนี้ไม่ได้เห็นแก่ตัวขนาดหนักเหมือนแต่จะยิงประตูท่าเดียวเหมือนที่ถูกกล่าวหามาสำหรับทางโอริกี้เห็นอย่างนี้แล้วเจอร์เก้นคล็อปจะใจดำลอยแพซูเปอร์สตาร์ตัวจี๊ดของทีมให้ย้ายออกจากทางแอนฟิลด์ไปหาสโมสรใหม่มันจะดีจริงเหรอ เชื่อเหลือเกินมาว่ากองเชียร์ของทางเรดแมชชีนไม่อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นเนื่องจากทางโอริกี้ถือเป็นสีสันของสโมสรและก็มักสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในช่วงที่เวลาบาดเจ็บแต่หากหลังจบเกมชนะทางวูฟแม้ครอปจะยกย่องศูนย์หน้าผิวสีรายนี้ว่าเป็นตำนานแต่ก็เอ่ยตบท้ายว่าพ่อค้าแข้งวัย 18 รายนี้สมควรจะมองหาผู้จัดการทีมที่สามารถส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงบ่อยครั้งขึ้นได้นะ ต่อมาข้อที่2 Liverpool ทีมจอมล่าประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครั้งนี้ ถ้าจะมองหาทีมที่ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้อย่างชาญฉกาจเป็นที่สุดในเกมทางภารกิจนั้นทีมนั้นก็ต้องเป็นหงส์แดง Liverpool ซึ่งได้เฮนะฮะพังผ่านมา 90 นาทีเป็นครั้งที่ 13 เข้าไปแล้วนับตั้งแต่ได้กุนซือเจ้าตำรับเฮฟวี่เมทัลฟุตบอลเข้ามากุมบังเหียนในครั้งนี้และเมื่อเทียบกับทีมร่วมลีกเรดแมชชีนในกำมือของกุนซือชาวเมืองไส้กรอกสอยประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้มากกว่าทีมอื่นๆนั้นถึง 4 ครั้งด้วยกันเลยนะ ต่อมาข้อที่ 3 โมรินิวกราวสังเวียนแข้งสุดโปรดของทาง Liverpool ที่ต้องบอกอย่างนั้นอย่างนี้ก็เพราะว่า Liverpool นั้นไม่เคยบุกมาแพ้วูฟในเกมลีกเลยจาก 9 นัดหลังสุดนี้ชนะไป 6 เสมอ 3 โดยความปราชัยหนสุดท้ายของพวกเขาที่โมรินิวเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมปี 1981 ที่แพ้ไป 0-1 เพราะกันนี้วูฟชนะ Liverpool ในเกมทางภารกิจนัดเดียวเท่านั้นจากการบู๊กัน 15 นัดหลังสุดคือเสมอ 2 แพ้ 12 โดยเป็นการบุกไปกำชัย 1-0 ที่แอนฟิลด์ในช่วงเดือนธันวาคมปี 2010 ขณะเดียวกันทีมหมาป่าแพ้หงแดงเรียบพุทธตลอดทั้ง 10 นัดหลังในลีกกันอีกด้วยโดยพวกเขายิงได้แค่ 2 ประตูและก็เสียไปทั้งหมด 21 ประตูในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 4 ไม่มีของขวัญวันเกิดสำหรับทางดิโก้โชตาเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อไม่ใช่น้อยที่เกม 45 ทีแรกที่โมรินิวกล่าวไม่ได้มีอะไรให้น่าพูดถึงสักเท่าไหร่นักทั้งที่ความจริงแล้วครอบนั้นส่งทีมชุดใหญ่ลงเล่นแบบอันเต็มอัตราศึกโดยเป็น 11 ขุนพลชุดเดิมจากที่บุกไปยำใหญ่เอเวอร์ตัน 4-1 ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในครั้งนี้หากแต่กลายเป็นว่าทั้งหมาป่าและก็หงแดงนั้นไม่อาจจะส่งบอลเข้ากรอบกันได้เลยแม้แต่หนเดียวในช่วงครึ่งแรกในครั้งนี้ กระทั่งเข้าสู่ครึ่งหลังเกมเริ่มออกรสชาติมากยิ่งขึ้น และก็โดยเฉพาะติโก้โชต้าอดีตดาวเตะของหมาป่าหลุดไปยิงแบบเน่งๆหน้าปากประตูกันอีกด้วย แต่เลือกซัดเอามันแบบเต็มข้อไปติดทางคอนเนอร์โคดี้ที่พยายามยืนขวางบนเส้นประตูอย่างนั้นซะอย่างนั้น แต่เมื่อพลาดโอกาสทองแบบมหันต์ในจังหวะนั้น ซึ่งเป็นการลงสนามตรงกับวันเกิดอายุ 25 ปีของโชต้าพอดิบพอดี จึงน่าเสียดายไม่หยอกนะฮะที่เขาไม่อาจจะมอบของขวัญนี้ให้กับตนเองได้ และสุดท้ายข้อที่ 5 นะผม Liverpool รอต้อนรับการกลับมาของสตีวีจี หลังเอาชนะวูฟได้แบบฉิวเฉียด Liverpool นั้นก็มีคิวบุกไปเยือนเอซีมิลานนะฮะในช่วงแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นี้ แต่เป็นเพราะหงแดงผ่านเข้ารอบ6ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย จึงเชื่อได้เลยว่าครอปนั้นจะ rotation ทีมบานตะไทย เพื่อเก็บความสดของนักเตะตัวหลักเอาไว้ลงเล่นในลีกนัดต่อไปในครั้งนี้ ซึ่งถ้าไม่ใช่สตีวีจีเป็นผู้จัดการทีมสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในวันเสาร์หน้านะฮะ ก็คงเป็นเพียงแค่เกมธรรมดาที่ทาง Liverpool จะเป็นต้องเอาชนะเพื่อโอกาสในการคว้าแชมป์ทางภารกิจนี้ให้จงได้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ